มีทริคลับใน IG มาบอก เล่นมาตั้งนานเพิ่งรู้ว่าทำแบบนี้ได้ด้วย ทั้งใน DM แล้วก็ IG Story เลย มาดูที่ DM กันก่อนค่ะ ใครเคยได้ข้อความแบบนี้บ้าง น่ารักมากเลยค่ะ นี่เราสามารถทำแบบนี้ได้ง่าย ๆเลยนะคะ แค่พิมพ์ข้อความก่อน หลังจากนั้นก็กดที่แว่นขยายเลยค่ะ แล้วก็เลือกตรงรูปกล่องของขวัญเลย เท่านี้เนี่ยเราก็สามารถแชทกันแบบน่ารักน่ารักได้แล้วนะคะ ต่อมานะคะ เราสามารถสร้างแชทลับใน IG ได้ด้วยค่ะ เพียงแค่เลื่อนขึ้นแบบนี้ หน้าแชทลับก็จะเด้งขึ้นมาแล้วค่ะ ที่บอกว่าเป็นแชทลับนะคะ เป็นเพราะว่าแจ้งเตือนของคนที่เราส่งข้อความไปเนี่ยจะไม่ขึ้นข้อความค่ะว่าเป็นข้อความอะไร หลังจากนั้นนะคะ เพียงแค่เราปัดขึ้น ข้อความที่เราคุยกันทั้งหมดเมื่อกี้ก็จะหายไปแล้วค่ะ ทริคต่อมาเราสามารถแชร์คลิปให้เพื่อนดูไปพร้อมๆกันได้นะคะ เพียงแค่กดวิดีโอคอลไปเลยค่ะ พอเพื่อนรับแล้วเนี่ยเราก็กดคำว่าสื่อเลยค่ะ นี่ดูคลิปนี้กันดีกว่าน่ารักมากเลย นอกจากนี้นะคะ ถ้าเราอยากให้เพื่อนมาดูเพิ่ม ก็กดคำว่าเพิ่มนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีเพื่อนมาดูหลายคน ก็จะยิ่งสนุกมากๆขึ้นแล้วค่ะ เรามาดูกันที่ IG Story กันบ้างค่ะ ใครที่ชอบเล่นบูมแมลงนะคะ ลองกดปุ่มนี้ดู เราสามารถปรับความสั้นหรือความยาวได้นะคะ นอกจากนี้ยังมีลูกเล่นด้วย จะเป็น slow motion Echo หรือว่า Duo ก็ได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะในโหมดสร้างเนี่ยก็ยังมีลูกเล่นให้เล่นอีกเยอะเลยค่ะ แค่กดเข้าไปในโหมดสร้างนะคะ แล้วเลื่อนมาที่วันนี้ในอดีต เท่านี้นะคะ เราก็จะดูได้แล้วว่าปีก่อนๆเนี่ยเราโพสอะไรไว้ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถเอาสตอรี่เก่าเนี่ยมาโพสอีกครั้งหนึ่งได้เลยค่ะ ถ้าเราเลื่อนไปที่การ์ดแล้วพิมพ์ชื่อเพื่อนแบบนี้ เขาก็จะขึ้นรูปแบบนี้มาให้นะคะ เราสามารถเลือกได้เลย พื้นหลังเนี่ยเขาก็เปลี่ยนได้ด้วยนะ ถือว่าเป็นอีก option หนึ่งนะคะ ที่เราจะสามารถ Happy Birthday เพื่อนได้ค่ะ ทริคต่อมาเราสามารถลง IG Story ให้ตัวเองไปอยู่ที่ไหนก็ได้ เลื่อนไปทางขวาแบบนี้เลย หลังจากนั้นนะคะก็ search คำว่า green screen แบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็กดเข้าไปเลย พอกดลองใช้นะคะ นี่ข้างหลังก็จะเป็นสีเขียวแล้วนะ เรากดเพิ่มสื่อเลยค่ะ เราก็เลือกภาพที่เราต้องการ เท่านี้นะคะ เราก็เหมือนได้ไปอยู่ในทะเลแล้ว ซึ่งเราจะใส่เป็นรูปหรือวิดีโอก็ได้เลยค่ะ สุดท้ายไปเจอฟอนต์ตัวอักษรลับใน IG Story มาค่ะ เลือกฟอนต์ตัวที่ 6 แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็พิมพ์คำนี้เข้าไป สามารถลบแล้วก็พิมพ์คำใหม่เข้าไปได้เลยค่ะ ซึ่งฟอนต์นี้เนี่ยจะใช้ได้สำหรับ iPhone เท่านั้นนะคะ เอาทริคไปใช้กันดูนะคะ เล่น IG ได้สนุกขึ้นแล้วก็เซียนขึ้นด้วยนะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย